โทรศัพท์กูเป็นอะไรไม่รู้เว้ย อีดอกมันชอบค้างแล้วบางทีมันชอบกระตุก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 จนกูรู้สึกว่าแบบมึงกูอยากได้โทรศัพท์ใหม่อ่ะโอ๊ย โอ๊ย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  มึงคือจะอัดคลิปแบบให้ทุกคนเห็นว่าแต่งหน้าแล้วจะแต่งหน้าเสร็จไหมอีดอก
ไม่แต่มันจะออกรุ่นอะไรแล้วนะ
17น่าจะกำลังมา16เลยรวนเลยเนี่ยกูงงมากเลยคือปกติแล้วว่า16คือลื่นปืนลื่นปืนแล้วไม่มีค้างไม่มีแบบสะดุดไม่มีอะไรเลยถ่ายทุกอย่างคือ flow มากอันนี้คือเริ่มหน่อยเริ่มช้าเริ่มอืดเริ่มแห้งเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนช้าลงช้าลงพูดอะไรก็ดูช้าลงไปหมดเลยอะมึงเข้าใจเรื่องปะ อีดอก กูก็ไม่เข้าใจ มันนะเข้าใจเรื่องปะ อีดอกกูจะบ้าตายอยู่แล้วเนี่ย กูเอื้อมไปปิดกล้องก่อนดีกว่าไหมอีดอกเหนื่อย